ไม่ทำรถแล้วนะเดี๋ยวจะไปเป็นแรปเปอร์ ตัวไอ้นี้เป็นผู้บ่าวกรรมกรลีลาคนงามอ่อนสอนต้นทุนชีวิตของงานบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามหัวมองกันความฝันของอายมันสลายแต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใดหรือเป็นเพราะนางบ่มีใจ ฐานะของอายน่ะมันจนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอายเป็นคนธรรมดาบ่มียถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา คบกันด้วยใจยังไงมันก็นานแต่คนมันจะไปจะคงลืมเหมือนวานเวลาต่อไปจะก็พร้อมที่จะปิดเวลาต่อจากนี้ไอ้คงบ่มีสิทธิ์ตัวไอ้คนนี้มันก็คงได้แต่คิดคิดฮอดจากฝันและเมื่ออยู่ทุกวันและยังคอยเป็นพระจันทร์เม อาแนมเห็นเจ้าในอวกาศก็ย้อนคิดฮอดขนาดที่ห้องหัวใจไอ้นี้สิขาดว่าพ่อเจ้านั้นต้องจากทุกเรื่องราวไอ้ยังจำทุกถ้อยคำและวาจาทุกค่ำคืนภาวนา